ตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีเป็นต้นไปครับกำลังได้รับความนิยมแล้วครับ มวยดีวิถีไทยจิตเมืองนนท์ทางช่อง พี พี ที วี นะครับ ก็ต้องบอกว่า พี พี ที วี ถ่ายทอดสดการแข่งขันชกมวยสองวันนะครับวันเสาร์และก็วันอาทิตย์วันอาทิตย์ก็ที่สนามมวยอตกแห่งนี้ครับ สองยกที่ผ่านมาเราได้เห็นอะไรบ้างแล้วนะครับหมายถึงว่าจังหวะสองนั้นรออยู่แล้วครับเอาละครับ แม่ รุ่งราวีจับใน น้องบิว คอยไล่แขนกดแขนเอาไว้แล้วครับเข่าซ้ายเหน็บเข้าไปบน
เตะขวาคืนครับรุ่งราวีหมัดไม่ถึงครับ ใน ในตีเข่าขวา
โอ้โห
ต้องบอกว่าเนี่ยครับชื่อไม่ใหญ่แต่ต่อยไปแล้วเนี่ยครับ ออกอาวุธกันได้น่ารักมากวงในขวางหน้าเข่าขวาเหน็บเข้าไป โอ้โหเข่าซ้าย ได้คนละอย่างดีคนละแบบนะครับ
เอาเตะหลุดครับโดนขวาครับ พยายามจะถึงตัวครับ อ่าดูลูกจับครับดูลูกจับเป็นส่วนประกอบครับในการตัดสินใจว่าจะเชียร์ใคร
ท่านผู้ชมชอบแบบไหนครับ ชอบแบบไหนชอบทรงไหนไปชมโฆษณาก่อนเดี๋ยวกลับมาติดตามความมันต่อ
ตัวใหม่ไม่ได้
อ่ะไปเอาเลยตัวใหม่ไปเอาเลย
ใช้มา สิบหกปีแล้วใช้มาสิบหกปีแล้ว
อ่ะบนเวทีตามต่อครับ ยกที่สี่ไฮไลท์ชี้ชะตานะครับคู่ที่สองรุ่งราวีกับน้องบิวครับ โอ้โห สามยกที่ผ่านมาต้องบอกว่าเล่นใหญ่
ด้วยครับ ตีหัวเข้าบ้านแล้วครับเตะขวาทีซ้ายทีโอ้ยกระโดดเตะขวาครับ น้องบิวขึ้นบนได้ไหมครับอ้าวจับตี ตีตีไม่เจ็บครับกรรมการแยก
อ้าวตัวตี
โอ้โหต้องบอกว่าตอนนี้อาศัยจังหวะแล้วครับชิงจังหวะชิงไหวชิงพริบ
ขยับเข้าไปครับโอ้ยสายหลุดครับ จับได้ตีเข่าขวา ตีซ้ายครับพยายามจะพลิกพลิกไม่โอ้ยพลิก ไม่ล้มก็จริงนะครับแต่ไม่ได้เข่าซ้ายครับรุ่งราวีครับ แม่ถือว่ายกระดับเกมการชกของตัวเองดี
แม่แต่ว่าต้องชัดกว่านี้ต้องต้องลุยเอาคุณเจษ
เอาละครับหมดยกมาเนี่ยครับหมัดซ้ายส่งท้ายแล้วครับพักชมโฆษณาสวยๆนะครับเดี๋ยวกลับมา เฉียบขาดห้าแสนเพชรพนัสห้าแสนครับ รุ่งราวีตอนนี้หนึ่งล้านบาทนะครับคนที่อัดฉีดก็คนเดิมนะครับ หนึ่งชัยวัฒน์ครับ
อ่าหนุ่ม
หนึ่งชัยวัฒน์นะครับอัดฉีดเจ้าเดิมนะครับ
อ่ะ หนุ่มหน้ามนคนพิบูลครับพิบูลมังสาหารอุบลครับลูกลูกชายของออสพิบูลครับ
โอ้โห
สายเลือดมวยฮะ
อ่าโฆษกก็อยู่ที่นั่นนะแต่มีเงินหลายสิบล้านแล้วอ่ะ
โฆษกมีไม่ถึงแสนครับ <laughs> นี่หลายสิบล้านเอาเดินครับรุ่งราวีครับยังมีความหวังครับ เสียงระฆังยังไม่มาครับไม่สู้ก็ไม่มีรูชนะครับสู้เท่านั้นแหละครับถึงจะชนะได้
อ่ะ
สนั่นเมืองแล้วเดี๋ยวนี้ล้านหนึ่งเรื่องเด็กๆแล้วอีกหน่อยต้องมีสองล้านขึ้น
ครับอ่ะเอาหมัดเอาหมัดขวาครับแม่ พอพอโดนแล้วก็มีความหวังครับกองเชียร์ก็ใจชื้นขึ้นมาครับหมัดขวาครับ ไปครับหยุดไม่ได้ครับต้องไปต่อครับ ไปให้สุดครับทางด้านของรุ่งราวี
อ่ะ ขวาคอล็อกแขนเอาไว้แล้วครับทางด้านของน้องบิว
ไหวครูละล้านหนึ่งเนี่ย จะได้วางแผนเนียบมากกว่านี้ อ่าละครับน้องก็กราบพี่ครับน้องบิว
ก็มีสุนทรศรีบัวลาวรชิตแช่มชื่นแล้วก็ฉัตรชัยสอนทานะครับรวมคะแนนแล้วก็หันไปชูมือให้กับทางด้านของน้องบิวนะครับน้องบิวศิษย์ป๋าโอครับดาวรุ่งวัยสิบหกปีจากบ้านโพฉะเชิงเทราครับ เนี่ยครับ เป็นฝ่ายชนะคะแนนทางด้านของรุ่งราวีไปแบบสนุกแล้วก็ขาดลอยท้ายๆคู่ที่สองของวันนี้บนเวทีมีรางวัลพิเศษครับ
ก็ ก็รับรางวัลพิเศษนะครับจากจิวเจิ้งปูเซินเจียวหนังอาหารเสริมบำรุงร่างกายสำหรับท่านชายโดยบริษัทจงไทยเจี้ยนหมิงเอียวเอียกรุ๊ปจำกัด